สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ก็ ยังมาวุ่นวายกันอยู่นิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำเครื่องทำแลบเนี่ยแหละนะครับตอนนี้ก็ set up เครื่องขึ้นมาเตรียมจะทำแลบนะครับก็เลยไหนๆแล้วก็เลยมาเล่าให้ฟังดีกว่า ว่าปกติในแลบเนี่ยนะครับผม เซตอะไรไปบ้าง นะแน่นอนนะครับเราต้องอยู่บนเหมือนอย่างที่โชว์ในเห็นในหน้าตาเนี่ยแหละก็คือเราใช้แพลตฟอร์มจริงๆมีหลายทางเลือกนะครับ จริงๆที่ผมใช้จริงๆเนี่ยจะเป็น VMware Workstation บน PC นะครับผมมีแพลตฟอร์มผมที่รันบน Windows อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ Memory กับ CPU เข้าไป แล้วก็รัน VMware Workstation นะครับยังไม่ถึงขนาดลงทุน ทำเป็น ESX อะไรขึ้นมานะครับใช้ง่ายๆเนี่ยแหละครับเป็น lab มันก็พอรันได้นะมันก็รันเซิร์ฟเวอร์ได้หลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราอัด Memory เข้าไปเยอะนิดนึง นะครับยังแต่ข้อเสียของ VMware Workstation คือมันเสียตังค์นะฮะเพราะงั้นคือมันก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะทำใช้ VirtualBox ก็ได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำ lab ขึ้นมาดู อยากจะลองเล่นอะไรเนี่ยนะครับไม่ว่าสมมุติอยากจะลองเล่นพวก Kali พวกอะไรอย่างนี้ก็ตาม นะอย่างแรกที่แนะนำเลยเนี่ยนะครับต้องใช้พวกแพลตฟอร์มที่เป็น VM พวกนี้แหละนะครับพวก VirtualBox หรือพวกอะไรเงี้ยนะครับ อย่าง VirtualBox เนี่ยเราก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับเหมือนอย่างในเพจเนี่ยเมื่อก่อนมันก็เป็นผมจำไม่ได้เจ้าของคือใครนะแต่ก็ Oracle ซื้อไปนะ Oracle ซื้อ VirtualBox ไปแล้วก็ยังให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับมีให้เราเลือกได้ว่า Windows Host ว่า host ของเราเนี่ยจะเป็นอะไร เป็น Windows เป็น OS 10 นะครับหรือว่าเป็น Linux อะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะรันบนแพลตฟอร์มไหน นะครับพอเราเลือกเสร็จนะครับเราได้ตัวVirtualBox ขึ้นมาเนี่ย นะฮะ ทีนี้คำถามต่อมาไหนๆอยู่หน้าตาอยู่หน้าจอตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะไปเอา Image ที่ไหนนะครับมาลองคือแน่นอนเนี่ยไอ้พวก เซิร์ฟเวอร์หลักๆที่เราเล่นเนี่ยก็จะมีพวก Linux มันดาวน์โหลดได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะเราจะไปดาวน์โหลด Ubuntu เวอร์ชันไหนมาก็ได้ นะครับเราจะไปดาวน์โหลดหาดาวน์โหลดพวก Kali จากไหนก็ได้ แล้วถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มอย่างพวก Microsoft ล่ะ Microsoft เขาก็มีนะครับเขาก็จะมีพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยครับเป็นเหมือนกับ evaluation นะครับให้เรามาดาวน์โหลดอย่างเนี้ยจะเป็นสมมติเราอยากได้ Windows Server มา test นะครับอาจจะอยากลอง Set up AD เป็นกลุ่มนะมี AD มา sync กันอะไรเงี้ยนะดูฟีเจอร์อ่านหนังสือไปทำ lab ไปอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดได้ นะจะเห็นว่า เขามี license ให้เราใช้ได้นะ180 วันนะใน 180 วันเนี่ยเรา reactivate อีกทีหนึ่งรู้สึกจะได้ด้วยนะเพราะมันก็ปีนึงแล้วนะเพราะงั้นเหลือๆนะครับเรียกว่าถ้าเกิดสมมติเราเมื่อก่อนสมัยก่อนนะที่ผมทำเนี่ยแรกๆเลยที่ผมเริ่ม กี่ปีแล้ว20 กว่าปีแล้วมั้งสมัยนั้นต้องสมัครสมาชิก TechNet นะสมัยนั้นสมัคร TechNet แล้วก็จะส่ง CD มาให้นะครับแล้วเราก็จะได้ CD เอามาลงอะไรเงี้ยเราไม่นับของเถื่อนนะที่สำคัญอย่างที่บอกนะจะทำแลบพวกนี้อย่าเอาของเถื่อนมานะอย่าไปยุ่งกับของเถื่อนเชียวนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะมีฝังอะไรมาบ้าง อย่างที่บอกนะครับ Windows Server เนี่ยมันมีให้เราดาวน์โหลดมา evaluate อยู่แล้วนะครับ แบบบอกก็180 วันละทำแลบเบื่อจนเบื่อแหละนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ คือ Windows Server เนี่ยหาไม่ยากนะฮะเราก็ search Windows Server Evaluation เนี่ยเราก็ได้ละ แล้วเกิดสมมุติพวกที่เป็น Desktop ล่ะนะ Desktop เนี่ยจริงๆ Microsoft เนี่ยเขาก็มี Virtual Machine นะให้เราลอง search หาแพลตฟอร์ม Edge นะครับมันจะเป็น Virtual Machine ของ Edge คือ Microsoft เนี่ยเขาแจกตัว Virtual Machine ของ เครื่อง Desktop OS เนี่ยนะครับเพื่อให้ Developer เนี่ยเอามาทดสอบเบราว์เซอร์ของเขานะเพราะฉะนั้นคือเราก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้มาใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้จะนิดนึงนะครับจะน้อยนิดนึงก็คือแค่ 90 วันนะครับ90 วันมันก็จะ expire แล้วจริงๆ ส่วนใหญ่ทำ lab 90 วันก็พอนะแล้วพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าจะได้ Windows 7 นะครับ Windows 8 Windows 10 อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เลือกได้ว่าจะเอาลงแบบแพลตฟอร์มไหนนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งเป็น VirtualBox นะครับ หรือว่าบนเป็น VMware ก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็ดาวน์โหลดตัวนี้มาใช้แหละนะครับ แต่จริงๆอย่างผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราลองสลับไปดูก็ได้ เหมือนกันนะครับ คือ license มันถ้าเกิด 90 วันหมดเนี่ยเรา reactivate ใหม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่เราทำ lab เนี่ย 90 วันมันก็เหลือพอเนาะใช่ไหมเพราะทุกครั้งใน lab ของ security ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราก็มักจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นเสมอใช่ไหมพอเรา test เสร็จ test อะไรเสร็จเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือ 90 วันก็พอละ นะพอถึงจุดเนี้ยเราก็ได้ครบไอตัว Kali ก็เหมือนกันใช่ไหมเราก็ไปหาดาวน์โหลดได้เหมือนกันเขามี image บนนี้มาให้อยู่แล้วเหมือนกัน นะครับ image ที่เป็นบนแพลตฟอร์มของ ตัวที่เป็น แล้วแต่ VM เลยใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยไอเรื่องการ test นะเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้ยนะครับถ้าเกิดสมมุติเรามีตังค์นะเราไม่ต้องใช้ machine ก็ได้นะฮะอย่างพวก Azure อย่างพวก AWS อะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีเครื่องให้เราเรียบร้อยแล้วนะอย่าง AWS เนี่ยเขาก็มี free tier ใช่ไหมมี free tier อยู่นะเราก็ไปใช้เป็น free tier แล้วก็ test บน cloud ก็ได้ นะครับแต่ต้องระวังใช่ไหมว่าต้องเลือก tier ให้ดี เดี๋ยวมันคิดตังค์นะหรือว่าบางทีบน cloud เงี้ยก็แปลว่าเราต้องออกเน็ตนะอย่างในเคสของผมเนี่ยคือผมก็set up เครื่องขึ้นมานะครับเครื่องเครื่องหนึ่งแล้วก็ติดตั้ง OS เข้าไปแล้วก็ใช้งาน นะครับอย่างในพวก Kali พวกนี้ก็เหมือนกันเขาก็มีให้เลือกนะครับว่าเราจะเป็นใช้บนแพลตฟอร์มที่เป็น VMware นะครับหรือ VirtualBox จะเห็น VirtualBox เนี่ยเป็นขวัญใจนะครับ <laughs> ขวัญใจคน ไม่อยากเสียตังค์นะครับเพราะนั่นคือเราก็สามารถเอา image ที่เป็น VirtualBox เนี่ยนะครับมา run ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอีกหลายทางเลือกนะครับอย่างบางทีถามว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไงดี สมมุติว่าเราอยากจะ อะไรนะ หา image นะครับมา test นะครับ อย่างถ้าพูดหาเนี่ยนะครับไอ้ OWASP เนี่ยนะครับเขาเป็นที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้ test ใช่ไหมครับไอ้ทำเรื่องเกี่ยวกับ web security นะครับ สมมติเราอยากได้ไอ้ target machine นะครับเขาก็จะมีโปรเจกต์อย่าง Juice Shop เนี่ยนะครับ Juice Shop เนี่ยก็จะเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับรันอยู่บน Docker นะจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้หลาย ๆ อย่างนะครับอยู่บน Docker ไปแล้วนะเพราะงั้นคือพวก target machine ถ้าเกิดเราต้องการอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่าเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะเราต้องการอะไรที่มีเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเราก็จะลง Linux ไว้สักตัวหนึ่งนะครับลงเป็น Ubuntu ก็ได้นะครับแล้วก็ลง Docker บน Ubuntu ตัวนั้นนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ใช้ลักษณะที่ว่า build เอาไปเดี๋ยวนี้พวกนี้ image พวกนี้มีให้เลือกเยอะมากนะครับอย่างเจ้า Juice Shop เนี่ยก็เป็นเว็บแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ใช้ test ในแง่ของเว็บ test ได้หลายตัวเลยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ในการ attack หรือแม้แต่ไอตัว log4j เนี่ยถ้าจำได้ครั้งที่แล้วตอนที่ผม demo log4j ให้ดูเนี่ยนะครับไอ้ log4j ของผมเนี่ยไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่รันที่มีช่องโหว่ log4shell เนี่ยนะครับมันก็รันอยู่บน Docker เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคือในการ setup พวกนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันไม่ยากมากนักนะครับมีคนช่วยกัน build นะครับ image ต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ลองพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมนะคืออย่างพอเราได้ image พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็ถึงเวลาที่เราต้องมา build ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูซิผมยังไม่ได้ add image ไว้ มี2-3อย่างนะครับที่แนะนำว่าควรจะทำเอาตัวไหนดีเนาะตัวนี้โอเคนะครับไอ้เจ้าตัวVirtualBox เนี่ยนะครับแหมนี่ต้องย้ายนี่ขึ้นมาเป็น top นะครับชัดไหมเนี่ยเห็นชัดไหมเอ่ยนะครับตัว VirtualBox เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับที่แนะนำเลยก็คือว่าเราไอเราที่ผมว่า part ที่สำคัญที่สุดนะที่เราต้องทำความเข้าใจกับมันไม่ใช่ทำความเข้าใจมันต้อง setting แน่ๆเลยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ network นะครับใน network เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมี default ของมันใช่ไหมบางทีเรา build ขึ้นมาเราก็จะให้มันเป็น direct map ระหว่างเครื่องบน guest OS เนี่ย map ไปหา host เลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้วิธีให้มัน NAT ก็ได้นะครับหรือว่านะครับเราจะ add เป็น host only ก็ได้นะครับที่ผมแนะนำเลยเนี่ยนะครับเราควรจะทำเป็น host only ไว้นะครับเพราะบางทีเนี่ยเวลามันโจมตีกันใช่ไหมสมมติเรามี lab หรือเรามีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราคือ NAT เนี่ยนะครับอาจจะใช้เฉพาะตอนจำเป็นที่มันต้องออกเน็ตจริงๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือบางทีถ้าหลายคนบางทีก็ทำกันนะเขาเอาเป็น Wi-Fi 3G ต่างหากแยกมา 4G เลยนะ Wi-Fi 4G ต่างหากมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ให้เครื่องพวกนี้ lab พวกนี้เกาะตรงนั้นออกไปทางนั้นไปเลยนะครับแต่แน่นอนนะครับเราต้องมีการ add แนะนำเลยว่าเวลาทำอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดในการ test เนี่ยแนะนำเลยว่าให้ add นะครับเป็นลักษณะของlocal เขาเรียกเป็น host only นะครับบนนี้ก็เรียก host only นะครับบน VMware ก็เรียก host only นะครับทำเป็น host only ไว้ก่อนเลยนะครับอย่างในเคสเนี้ยนะครับ ของตัวผมเองเนี่ยผมก็สร้างเป็น host only ขึ้นมา ในอย่างตอนนี้ที่ test เนี่ยนะครับก็จะมีลง Kali นะ Linux ไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัว Windows 10 ตัวหนึ่งนะครับ มาดูซิ นะครับอย่างในตัว Kali เนี่ยนะครับเราก็ใช้เป็นตัว ที่จะ OBS เนี่ยมันเจ๋งดีจริงๆนะ คิดถึงแล้วแบบ คนที่เขาทำนี่เขาสุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆเอาของฟรีเนี่ยมาให้เราใช้งานได้ดีๆ นะครับ เหมือนกันนะผมว่าในโลกนี้โชคดีนะมีของฟรีนะทำให้เรื่องของ Cyber Security เนี่ยมันไม่ลำบากขนาดนั้นเนี่ยครับอย่างใน Kali เนี่ยนะครับ ของผมเนี่ยผมก็มี Kali ตัวหนึ่งนะครับเจ้า Kali ตัวเนี้ยนะครับผมก็จะเห็นว่ามันก็เข้า network นะครับมันก็อยู่ network ตัว69นะครับซึ่งเป็น host only นะครับเพราะก็คือในเน็ตนี้จะมี 2 เครื่องนะครับจะมี ตัวมันเองนะครับมีตัวมันเองกับตัวที่เป็นWindows ที่ผมใช้เป็นเป้าหมายในการ test อะไรกันแล้วแต่ นะอย่างตอนเนี้ยนะครับผม สั่งให้มันสแกนนะครับทำ Nmap สแกนไปหานะครับ ไปหาเครื่องที่เป็นตัวWindows นะอย่างใน Windows ในตอนนี้ผมก็ ใส่ตัว run ตัว Wireshark ไว้ นะครับ run Wireshark ไว้นะครับเราก็จะเห็น traffic ที่มันสแกนมานะครับตัวที่มันสแกนมา อยู่นี่ นะครับเราก็จะเห็น traffic ที่มันสแกนมาหาเรานะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับอ๋อมันมีอีกอันหนึ่งฮะ อย่างตอนนี้พอสมมุติเราไปที่ ตัว เราสั่งสแกนไปเนี่ยใน Wireshark เนี่ยเราก็จะเห็นละนะเราเปิด Wireshark ไว้นะเราก็จะเห็นว่ามี traffic จากใครส่งมา มันมีอีกอันหนึ่งนะครับ ในตัว ของตัว VirtualBox เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าปกติตอนนี้คือเหมือนเราสร้าง Virtual Network ขึ้นมาใช่ไหมใน Virtual Network เนี่ยนะครับมันจะมีสองแบบก็คือแบบที่ host คือปกติ traffic ใน TCP/IP เนี่ยมันจะเป็น unicast ใช่ไหมมันจะมี unicast มี broadcast ใช่ไหมครับถ้าเกิด traffic ที่เป็น unicast ส่งมาหาตัวเองเนี่ยมันจะเห็นนะถ้าเกิดสมมติ broadcast ก็เห็นเหมือนกันแต่มันจะมี traffic ที่ถ้ามันส่งไปหาคนอื่นจะไม่เห็น บางทีใน lab เนี่ย นะครับเราอาจจะต้องการที่จะ ให้มันเห็นนะ traffic ที่คนอื่นที่ส่งไปหาคนอื่นได้ นะเพราะฉะนั้นใน advanced setting นะครับของเครื่องนั้นๆเนี่ยนะครับอย่างในเคสเนี่ยเครื่อง Kali เนี่ยนะครับผมไม่อยากให้มันเห็น traffic คนอื่นนะครับผมก็จะ set promiscuous mode เป็น deny ไว้นะครับแต่ในเครื่องของที่เป็น Windows นะครับเครื่องที่เป็น Windows เนี่ยผมลง Wireshark ไว้ใช่ไหมหรือว่าอนาคตผมอาจจะ set up Ubuntu ขึ้นมาลง Snort นะครับเพื่อให้มัน monitor เนี่ยผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนโหมดตัวนี้เป็น promiscuous นะเพราะงั้นคืออย่างตัวเนี้ยนะครับในเครื่องที่เป็น Windows 10เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้มันเห็น traffic ที่วิ่งอยู่ใน network เนี่ยนะครับ เพราะงั้นใน advanced setting นะครับผมก็จะเซตให้มันเป็น promiscuous mode แล้วก็บอกให้เป็น allow all นะคำว่า allow all เนี่ยนะครับมันบอกว่ามันจะแปลว่ามันจะเห็น traffic ทั้งหมดที่วิ่งอยู่ใน virtual net อันนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมติเลือกระหว่าง allow VM นะครับมันก็จะเป็น traffic ที่เห็นระหว่าง VM คุยกันเองนะผมว่าจริงๆ 2 ตัวเนี่ยคล้ายกันมากแหละนะแต่จะเป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิด virtual net ของเราเนี่ยนะครับมีการออกไปที่อื่นด้วยเห็น traffic จากโซนอื่นเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือเราใช้เป็น allow all ไว้ก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้แหละเป็นการ set up promiscuous mode นะครับบนเครื่องนะครับรู้สึกเหมือนเมื่อกี้ผมลองบน VMware Workstation นะเหมือนกับว่าโดย default เนี่ยมันจะเป็น promiscuous mode อยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนี้กลับกลายเป็นว่าเหมือน ในแง่ของ VirtualBox เนี่ยเหมือนจะได้ดีง่ายกว่านิดนึงนะครับใน VMware เนี่ย set promiscuous เนี่ยไม่ง่ายขนาดนี้เลยVMware Workstation ใน ESXi อ่ะนะฮะ set up ได้ง่ายเหมือนกันนะครับในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเราทำในเรื่องของ promiscuous แต่ในแง่ของ lab เล็กๆ ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้ อย่างเคสเนี่ยผมก็ใช้เป็นพวก VirtualBox พวกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอใช้ได้นะ ผมว่ามันก็พอใช้ได้พอสมควรนะครับ แล้วเราก็ set up ไอ้ promiscuous mode อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เราก็ได้เครื่องแล้วนะเราก็ได้เครื่องแล้วก็ได้อุปกรณ์นะครับ ทุกอย่างหลายอย่างพร้อมแล้ว นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ในการทดสอบ lab อะไรของเราได้นะ ถ้าเกิดเป็นจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเกิดไม่ต้องคือถ้าเกิดเรามีเครื่องแล้วนะครับ มีเครื่องแล้วมี Memory มี Hard Disk พอเนี่ยนะครับ เราก็มีโหลดซอฟต์แวร์พวกนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมทำ lab ทำอะไรนะ ผมก็ใช้บนนี้แหละนะครับ บนVirtualBox บน VMware Workstation นะครับ อย่างเครื่องก็จะใส่ CPU เข้าไปให้มี core เยอะนิดนึง เวลามันกระจายไปนะแล้วแต่จำนวนแหละนะแต่จริงๆผมยังไม่เคยเล่นบน VirtualBox แบบ มีเครื่องเยอะจริงๆเหมือนกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสเกลมันจะ manage อะไรได้ดีพอ แต่ผมว่าไม่มันก็ไม่เลวนะ อย่างของบริษัทผมเนี่ย นะครับในที่เมืองนอกเวลาเขาทำ set demo มาให้เนี่ยนะหลาย ๆ ตัวก็อยู่บน VirtualBox มานะครับบน VirtualBox แล้วมีหลาย ๆ image มานะครับเพราะงั้นผมเชื่อว่าเจ้าตัวVirtualBox เองเนี่ยนะครับก็ไม่เลวนะมันก็ไม่เลวนะครับก็น่าจะใช้งานได้พอสมควร นะครับ วันนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับเป็น trick นิดนึงนะครับมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับการ set up พวก lab บางทีมันเป็นจุดเล็กจุดน้อยนะเราไม่ได้ทำนานๆ เราก็ลืมนะครับแต่อย่างที่บอกผมว่าอนาคตนะ สงสัยมันขึ้นคลาวด์หมดแฮะนะครับเพราะว่าไอ้แต่ก็แล้วแต่แหละอย่างของบริษัทผมก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่เราจะได้เครื่องเร็วๆ memory เยอะ CPU เยอะอะไรเงี้ยหลังๆเขาบอกว่าให้ไปใช้ในคลาวด์หมดเลยนะครับให้ Azure Account มาให้ AWS Account มานะครับสนใจก็ไปทำกันเองอะไรประมาณนั้น <laughs> นะครับก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมีอะไรใน lab เนี้ยนะครับจะมีใส่พวก VM อะไรเข้าไปนะครับเผื่อเรามาจะทดสอบ test อะไรกันได้บ้างนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ